สบายดี เอฟ ซี บาสตีทุกคนสวัสดีครับสบายดีพี่น้องสู้กูสู้คนคือเก่าเนาะ ตอนนี้เองบาสตีก็อยู่ที่แถวๆแยกสามย่านเนาะซึ่งจะพาทุกคนมาย่างเลาะเล่นเบิ่งอ่าเพิ่นจะได้ละ ความสวยงามและก็ความที่ว่าความเจริญที่แบบปะปนอยู่กับธรรมชาติหรือว่าความสวยงามที่เป็นแบบสีเขียวเนาะทุกคนท่ามกลางตึกสูงจังซี่นะโอเคทุกคนไปเฮาก็ พาทุกคน ไปย่างเลาะเล่นกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเตรียมกล่องก่อน นี่เป็นยังไงล่ะ แถวนี้อ่ะบอกได้เลยทุกคน เป็นย่านที่แบบว่าต้องใช้คำว่า หาขี้ดินเหยียบยากอะนะ <laughs> ความหมายของบาสติก็คือบ่มีดิน บ่มีดินให้ติดอ่ารองเท้าอะนะบ่มีดินให้ติดพื้นเลย เออคันนี้ทุกคนสังเกตเบิ่งว่าพื้นก็เป็นพื้นที่แบบ ปูด้วยกระเบื้องอย่างดีนะ แล้วก็เป็น เอ่อใจอ่าต้องใช้คำว่าใจกลางเมืองแหละ เนาะสามย่าน แล้วก็จะมี เอ่อเพิ่นจั่งใดล่ะพืชพันธุ์ต้นไม้สีเขียวเนาะเพื่อเฮ็ดให้มีความร่มเงาแล้วก็มีความร่มรื่นนะทุกคนต้นไม้เนี่ยก็ช่วยในหลายๆอย่างเนาะ บ่แบบว่าบ่นิยมตัดบ่ปล่อยให้มันแบบว่า อ่าโล้นๆเป็นแปลนจะคือแบบที่บ่าวสตีไปรีวิวมาเนาะทุกคนก็สิรู้ เอ่อต้นไม้เนี่ยก็เป็นต้นไม้ที่แบบค่อนข้างแบบว่าสามารถกินหมากได้นะทุกคนอย่างเช่นเป็นก็เป็นต้นขนุนสินะ สำหรับคนใดที่ย่างผ่านไปผ่านมาถ้ามันสุกก็ไปปิดมากินได้แฮ่ง <laughs> บ่แม่นนะทุกคนเว้าเล่นซื่อๆเนาะก็เป็นเจ้าของของอ่าต้องเป็นเจ้าของของพื้นที่แหละเนาะสิไปกินไปปิดกินโลๆเล่ๆนะเนี่ยทุกคนย่านนี้ก็เป็นย่านที่ เอ่อน่าเบิ่งน่าชมนะ สำหรับบาวสตีแล้วก็ เอ่อมาเบิ่ง อ่าความเจริญรุ่งเรืองของกรุงเทพมหานครแหละทุกคน นะว่าเพิ่นบ่ได้หยุดอยู่กับที่เนาะอันนี้ก็เป็นสถานีสามย่าน นะ ทางออกสองเนาะ แล้วก็ บริเวณนี้ก็จะมีพระเพิ่นโอ้ <laughs> ฝั่งนั้นก็จะเป็นวัดหัวลำโพงเนาะทุกคน แล้วก็ย่างๆไปหันอยู่ขวามือค่ะก็แม่น อ่าจุด smart parking เนาะทุกคน นะหรือว่าเป็นจุดที่แบบว่า อ่าจอดอัจฉริยะของรถเมล์ไฟฟ้าเนาะ แล้วก็เป็นจุดชาร์จแบตจุดจอดรถก็ว่าได้ นะโอ้ย่านนี้ บอสตีมักอย่างหนึ่งทุกคนในการที่แบบว่าอ่าหนึ่งแหละเป็นเมืองใหญ่ไปแล้วเนาะความเจริญความอิหยังก็มาเต็มไปแล้วแต่เพิ่นก็บ่ได้ทิมที่จะปลูกต้นไม้ต้นตอกไว้เนาะ อาจจะสูงขึ้นไปแล้วเพิ่นก็ตัดลงสินะแต่ก็ยังคงความเป็นสีเขียว คงความแบบว่าร่มรื่นของต้นไม้เอาไว้อยู่บ่ได้ถิ่มให้มันแบบว่าเบิ่งแบบแห้งแล้งหรือว่า อ่าแน่นอนเราคนเฮานี่ ถ้าให้ขาดแบบขาดธรรมชาติเลยก็อยู่บ่ได้เด้มนุษย์เฮา นะมันต้องมีความแบบว่าอยู่กับธรรมชาติที่จะอยู่กับมันได้ นะเพราะฉะนั้นหนึ่งในหันก็คือต้นไม้แล้วทุกคนที่จะเป็นอย่างหนึ่งที่สื่อสื่อถึงคำว่าธรรมศาสตร์เนาะ อ๋อ โอ้ย่านนี่จัดจ้านเลยนะ ต้องใช้คำว่าหาดินสิเหยียบแบบ ติดเกิบย่างอ่ะทุกคน สวยงามสวยงามย่านนี่ มาตอนใดก็รู้สึกบ่เปิดบ่เบื่อ รู้สึกว่ามัน มันร่มรื่นอะนะทุกคน มันร่มรื่น บริเวณเดินท่านี่ก็จะมีพนักงานทำความสะอาดเก็บกวาด ใบไม้ใบตอกเนาะ เป็นเวลาเป็นระยะเพิ่นก็จะมาเก็บมากวาด สุดยอด นั่นแหละทุกคนฟังนั่นสิเห็นเป็นแถบสีชมพูก็เป็น อ่าบ่ว่าสิเป็น ชั้นจอดรถเนาะทุกคน นะบาสติมองว่า โอ้ไอเดียเพิ่นเฮ็ดนี่สุดยอดเลยนะ สามารถจอดรถได้หลายคันนะเขียวๆสูงๆอ่ะทุกคน สามารถจอดรถได้หลายคันหรือว่าล้น พื้นที่ให้มันแบบว่า อ่าเกิดประโยชน์มากขึ้นเนาะถึงจะเป็นพื้นที่ที่มันคับแคบแต่ก็เฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์มากขึ้นนะ โอ้บริเวณด้านบน สุดยอดเลย ทุกคนเห็นบ่ว่า ตามจุดต้นไม้อิหยังต่างๆนะบ่สติมักในเรื่องที่แบบเพิ่นบ่ถิ่มธรรมชาติคือบ่สติเว้าเลยเนาะ สวยงามอีหลี สุดยอด เนี่ยปลูกมันต้องเป็นแบบระเบียบเรียบร้อยนะ สวยงามดีเบิ่งแล้วก็ สะอาดหูสะอาดตา ข้างหน้าทุกคนถ้าตรงไปนี่เป็นแยกศาลาแดงนะเป็นแยกศาลาแดง อันนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์เพิ่นนั่งอยู่เนาะ
สวยนะของฉันอ่ะ ฉันน่ะนั่งอยู่ทุกคน
สุดดี สุดยอดนะจ๊ะความสวยงาม บ่แน่ใจว่าด้านบนเนี่ยเพิ่นให้ขึ้นไปได้บ่เนาะทุกคนที่มีต้นไม้อะเนาะหรือว่ามันมันเป็นโรงแรมบ่เนาะ อสติก็บ่ฮู้ โอ้คักอีหลีย่านนี่ ทางย่างเนี่ยก็ ลางคนก็สิคิดว่าโอ้ยมันแบบน่าจะลื่นเนาะเวลาฝนตกโน่เลย เพราะว่ามันเบิ่งคือมันจะลื่นแต่ว่าเวลาเราย่างมันรู้สึกว่าสากๆในตีนเรานะ คิดว่าน่าจะบ่เกิดการลื่นง่ายๆหรือว่าการล้มลื่น <laughs> การล้มลื่น นะ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นเอ่อ ต้นดอกเจี้ยหรือว่าดอกกระดาษเนาะทุกคนที่บ้านบ่สติเอิ้นน่ะนะ ดอกกระดาษ ตอนนี้ก็แดดขนาดเลย เออ อันที่จริงอ่ะบอสตีไปถ่ายเลยได้ทุกคนก่อนจะมาย่างมาถ่ายนี่บอสตีไปถ่ายเลยจุดเอ่อชาร์จน่ะนะ เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่า คือก่อนหน้านี้อ่ะคือมีคนมาถ่ายแล้วแต่ก็ไปเว้าในสิ่งที่มันแบบ บ่ดีอิหยังจังซี้นะก็บ่ฮู้ว่าเป็นช่องใดเนาะ เพิ่นก็เห็นนั่นแหละเนาะแล้วก็อาจจะกำชับพนักงานเพิ่นเออโอเคเราก็เข้าใจแหละ นะทีนี้บอสตีก็โอเคบอสตีก็ลบคลิปให้เบิ่งเลยเนาะ ก็บ่ได้มีป้ายบอกว่าเออห้ามแบบถ่ายหยังบ่สติก็บ่ฮู้คิดว่า มันเป็นที่สาธารณะจังซี้นะเพราะว่ารถเมล์รถหยังก็จอดไผก็ย่างเข้าไปเล่นได้นะแล้วก็บ่มีป้ายห้ามป้ายบอกว่าบ่อนนี้ร่มรื่นแรงพี่น้อง ป๊าด โอ้ร่มรื่นอีหลีเด้บ่อนนี้นะ ป๊าเย็นแรง นี่แหละทุกคนตัวอย่างประเทศที่เพิ่นพัฒนาแล้วเนาะก็อยากให้เบิ่งเอาไปปรับปรุงสำหรับประเทศใดที่ยัง อ่า ยังล้าหลังซะ ก็เบิ่งเอาประเทศที่เพิ่นปรับปรุงแล้ว ก็จะประมาณนี้เนาะ ในพื้นที่ที่มันแบบว่า เอ่อ พื้นที่หน่อยก็มีการแบบว่าปลูกต้นไม้จริงๆบ่สติมองว่า ถ้าสมมุตินะ ประตูไชเนี่ยบ่สติอยากให้มีต้นไม้คือว่า นะก็อันนี้ก็ ในในในความคิดของเราแหละในข้อความที่เราอยากจะเสนอนะ ปลูกอันนั้นต้นอันนั้นก็ได้ทุกคนจะคล้ายๆต้นปาล์มค่ะเห็นบ่ ที่บ่สติถ่ายนะ ปลูกให้มันเป็นแถวงามๆเลยให้เป็นมุมที่แบบคนยืนเวลาถ่ายรูปมันจะมีฉากหลังที่แบบเป็นต้นไม้แล้วก็เป็นประตูไชเนาะก็บ่ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่บดบังแล้ว บัดทีนี้ถ้าเกิดว่า เอ่อหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งบดบังเนาะ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับบอสตี บอสตีมองว่าถ้าเกิดว่าคนมีแดดเขาแดดเขาร้อนเนาะเราต้องมีบ่อนนั่งพักพิงให้และบ่อนที่นั่งค่ะก็เป็นบ่อนนั่งโอเคแหละ ก็มีแหละบ่อนนั่งแต่คำถามคือสิให้คนมาเที่ยวแค่ ตอนแลงๆบ่ คำถามอะนะสิให้เขามาเที่ยวแต่ตอน อ่าช่วงแลงบ่ตอนที่บ่มีแดดบ่จั่งซี้บ่เป็นหยังเราคือบ่เฮ็ดให้เพิ่นมาเที่ยวแบบว่าทุกช่วงของเลยแล้วก็มีบ่อนพักพิงบ่หรือว่าเป็นศูนย์อาหารอยู่ใกล้ๆศูนย์ประประตูชัยเฮ็ดให้เป็นแบบว่าตลาดแบบ อ่าตั้งเต็นท์ก็ได้อยู่ข้างทางทางอ่าฝั่งของสวนประตูไชอะเนาะ นะ บ่าวสติคิดว่าจั่งซั้นนะเพื่อจะให้คนที่มาเที่ยว คนที่จะมาเที่ยวเพิ่น อ่าได้ใช้เงินในจุดๆนั้นบางคนแค่ย่างผ่านมามาเล่นถ่ายรูปแซ่ๆแล้วก็ไปเนาะก็เป็นก็อารมณ์เป็นแบบ เอ่อประตูไชห้างก็ว่าได้เนาะ เอ่อ เอาละทุกคนสำหรับที่นี้บอสติก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะนี่ก็พาทุกคนมาเบิ่งความเจริญรุ่งเรืองนะ ความแบบว่าอ่าถึงประเทศที่เจริญ หรือว่าถึงประเทศที่จะพัฒนาขนาดใดแต่ก็การปลูกต้นไม้ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับกรุงเทพมหานครเนาะบอสติมองว่าดีนะ แต่การปลูกต้นไม้ไว้หลายๆมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะในอนาคตนี่เราบ่ฮู้ว่า ทั่วโลกนี่จะเหลือต้นไม้จักต้นเนาะ ก็สำหรับที่นี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย